สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำต้มจืดหมูสับปลาหมึกวันนี้ไม่ได้ขายกับข้าวรถพุ่มพวง เลยจัดการเอาวัตถุดิบที่เหลือทำเมนูอร่อยๆซดคล่องคอ เราไม่ต้องพึ่งซุปก้อนรับรองว่าหอมอร่อย กลมกล่อมไม่แพ้กันเลยตำเครื่องใส่พริกไทย1 เม็ดก็พอ แกงน้อยกิน2 คน ถ้าใส่เยอะจะเผ็ดซดไม่อร่อย ใส่รากผักชี กระเทียมหัวหอมตำพอหยาบๆ เราจะปรุงรสในครกไปพร้อมกันเลย ใส่เกลือรสดีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมและก็น้ำตาล ใช้สากคนๆผสมให้เข้ากันนะ ขั้นตอนนี้ลืมถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ต้มน้ำพอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ ลงไปได้เลย เคี่ยวน้ำซุปใช้ไฟกลางสักครู่นะ ให้เครื่องหอมๆออกมา น้ำซุปก็จะได้มีรสชาติที่กลมกล่อม จากนั้นเราก็ใส่หมูสับ เห็ดหอม ใส่ปลาหมึกใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าปลาหมึกสุก ก็ชิมดูรสตามชอบได้เลย ปิดท้ายด้วยต้นหอมและก็ผักชี แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืดหมูสับปลาหมึก หอมๆ ซดน้ำคล่องคอแบบนี้ไม่ต้องฮ้อซุปก้อนเลยค่ะ น้ำซุปใสน่ากินมาก